มีใครกำลังมองหาโน้ตบุ๊กสำหรับเล่นเกมแบบราคาไม่เกิน 35,000 ไหมผมบอกเลยว่าวันนี้ผมมีตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำทุกคนอยู่ตรงหน้าผมแล้วถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself.
สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TechHangOut Channel เหมือนเดิมครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับการรีวิวโน้ตบุ๊กนะซึ่งผมไม่ได้รีวิวโน้ตบุ๊กมานานมากนานมากจริงๆวันนี้ก็ขอกลับมากับ Lenovo ละกันในรุ่น Lenovo LOQ อันนี้มันเป็นลายใหม่ของ Lenovo ครับซึ่งตัวนี้มันจะมีราคาที่ค่อนข้างจะต่ำกว่า Yoga ต่ำกว่ารุ่น Legion อะไรพวกนี้ถ้าดูเผินๆเนี่ยมันจะเหมือนกับ Legion มากเลยนะพวกโลโก้พวกสีต่างๆเนี่ยโลโก้ตัว O ตรงนี้มันก็จะมีแบบว่าลักษณะเหมือน Legion เลยใช่ไหม Legion ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน LOQ ก็เป็นเหมือนกันแล้วก็พวกสีดีไซน์ความเหลี่ยมต่างๆเนี่ยยังมีอยู่แต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาเลยก็คือพวกความโค้งมนนะนี่ทุกคนเห็นไหมมันจะมีความโค้งมนกว่ารุ่น Legion ตรงมุมตรงนี้มันจะไม่เหลี่ยมแบบจะไม่แข็งเหมือนพวก Legion แล้วตรงนี้มันจะมีการดีไซน์ให้แบบว่าโค้งมนอารมณ์แบบว่ายานอวกาศแบบเครื่องบินรบอะไรประมาณนี้สำหรับผมนะผมว่ามันดูล้ำสมัยขึ้นดีไซน์มันทำให้ดูแบบว่ามีความแรงมากขึ้นดูแบบโฉบเฉี่ยวดูแบบวัยรุ่นมากขึ้นเหมาะมากกับแก๊งวัยรุ่นเด็กมัธยมมหาลัยอะไรแบบนี้ถ้าชอบทรงๆแบบ gaming ก็ตัวนี้น่าจะเหมาะในส่วนของช่องระบายความร้อนเนี่ยข้างหลังเขาจะมีช่องที่ยื่นออกมานิดหนึ่งยื่นออกมาประมาณเกือบ3เซนได้มันจะมี texture แบบเล็กๆเล็กๆเล็กๆสลักอยู่นะนี่ตรงช่องระบายความร้อนครับจะเป็นสีฟ้าซึ่งไม่ใช่สีฟ้าแค่ตรงนี้นะ heatsink ข้างในก็เป็นสีฟ้าด้วยแล้วมีทั้งหมด4ช่อง4ช่องนี้เป็นสีฟ้าหมดเลยทุกคนเท่มากเลยปกติ heatsink เราก็จะเห็นเป็นแบบไม่สีเงินก็สีทองแดงอะไรแบบนี้แต่อันนี้เป็นสีฟ้าเว้ยเท่จัดเหมาะกับวัยรุ่นมากซึ่งลมร้อนเนี่ยจะออกด้านท้าย2ช่องแล้วก็ด้านข้างอีก2ช่องรวมเป็น4ช่องบอกได้เลยครับว่ารุ่นนี้ความร้อนเอาอยู่แน่นอนนะจากที่ผมลองทดสอบมาแล้วครับอุณหภูมิมันอยู่ประมาณ 70-80 องศาแค่นั้นตอนเล่นเกมแล้วความร้อนมันไม่ได้ร้อนแบบทั้งตัวเครื่องด้วยนะสีครับตัวนี้จะมาพร้อมกับ Storm Grey ก็คือสีเทานั่นแหละเป็นสีเทาเหมือนเดิมเลยครับเหมือนกับพวกรุ่น Legion เลยสำหรับรุ่น LOQ ครับจะมีหน้าจอให้เลือกมา2ขนาดด้วยกันก็คือจะมีแบบ 15.6 นิ้วแบบที่เราถืออยู่ตอนนี้แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นตัว 16 นิ้วนะซึ่งจะใหญ่กว่านิดนึงไหนๆพูดถึงหน้าจอแล้วเรามาดูสเปคจอกันเลยดีกว่าตัวนี้ครับเป็นจอ IPS 15.6 นิ้วแล้วก็เป็นจอ 2K 165 Hz 165 Hz ทุกคนเล่นเกมสบายรับรองว่าลื่นปืนแน่นอนและที่สำคัญครับจากที่ผมทดสอบด้วย Spider X Pro นะตัวนี้ sRGB ครับได้ 99% ถือว่าสูงมากครับเอาไปตัดต่อทำ YouTube ทำคอนเทนต์ลง Facebook หรืออะไรแบบนี้ได้เลยนะจอคุณภาพค่อนข้างโอเคกับราคาที่เขาให้มาประมาณนี้ไม่เกิน 35,000 เจ๋งปะ ส่วนคีย์บอร์ดครับ คีย์บอร์ดเนี่ยเป็น Full RGB เลยนะ สามารถ custom ได้หมดใน Lenovo Vantage คีย์บอร์ดเนี่ยมาแบบ Full Size เลยก็คือมีnumpad มาให้ มีฟังก์ชันต่างๆ มาครบถ้วนเลย และเรื่องสเปคครับสำหรับ CPU ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ให้ Intel Gen 13 มา ต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้ Intel เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เล่นเกมได้ดีที่สุดในโลกแล้วสำหรับตอนนี้ และ CPU ที่เขาให้มาครับ ตัวนี้เป็น Intel i7 13620H ตัวนี้มี Core P มาให้ 6 Core P แล้วก็ Core E 4 Core P 16 Thread Boost Speed สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 4.9 GHz บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย Intel Gen 13 เนี่ยทำไมมันถึงต้องแยก Core E Core P ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยครับ Core P เนี่ยเขาเอาไว้สำหรับงานที่ต้องการการประมวลผลแบบสูงๆ อย่างเช่นเกม โปรแกรม 3D โปรแกรมตัดต่ออะไรแบบนี้จะไม่อยู่ใน Core P หมดเลย ส่วน Core E เนี่ยจะเอาไว้ใช้แบบโปรแกรมเบาๆ พวกเล่นเน็ตเบราว์เซอร์ Word Excel อะไรที่มันแบบเบาๆเบาๆ ก็จะใช้ Core E แล้วแยกแบบนี้มันมีข้อดีไหม ก็ต้องบอกเลยครับว่ามี เพราะว่าพอแยกแบบนี้มันจะทำให้สามารถควบคุมการใช้พลังงานได้ดีขึ้น ทำให้ Intel Gen 13 เนี่ยสามารถประหยัดพลังงานได้มากกว่าปกติ พูดไปซะเยอะเลย เดี๋ยวไปดูผลทดสอบกันมาดีกว่าสำหรับ Cinebench ตัวนี้ครับ Multi Core จะได้อยู่ที่ 14,096 ส่วน Single Core ครับได้อยู่ที่ 1,838 ก็บอกได้เลยครับว่าเป็น CPU ที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว เอาไปเล่นเกม เอาไปตัดต่อ เอาไปใช้งาน 3D สบายๆ แน่นอน และก็แน่นอนครับผลการทดสอบขออนุญาตใช้ 3D Mark ละกันสำหรับคะแนนของ Spyway ครับก็จะได้อยู่ที่ 2,708 คะแนน Port Royal จะอยู่ที่ 6,060 คะแนน แล้วก็ Time Spy จะอยู่ที่ 1,506 คะแนน บอกเลยครับว่าไม่ได้น่าเกลียดเล่นเกมได้สบายๆ เกม Triple A ก็เอาอยู่ และแรมครับ แรมตัวนี้ติดตั้งมาให้ 16 กิกเป็นแบบ8+8 bus ให้มาสูงถึง 5,600 และ Storage ครับ ตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 512 GB ก็จะเป็นแบบ M2 PCIe Gen 4 นะตัวนี้ ระบบปฏิบัติการครับก็ให้ Windows 11 ติดมากับตัวเครื่องเลย เรื่องพอร์ตการใช้งานครับ ตัวนี้ให้ USB A 3.2 Gen 2 10 กิกมาให้ 2 ช่อง แล้วก็ USB A 3.2 Gen 1 5 กิกมาให้ 1 ช่อง มีช่อง Type C USB 3 Gen 2 มาให้ 1 ช่อง และช่องนี้ครับสามารถรองรับ Display Port 1.4 ได้ หรือต้องการจะชาร์จด้วย Type C ก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าตัวนี้รองรับ Power Delivery 140 วัตต์ และตามสไตล์ของ Lenovo ครับ ตัวนี้มี e-shutter มาให้เพื่อปิดการทำงานของกล้องนั่นเอง อารมณ์ประมาณว่าความปลอดภัยอ่ะถ้าเกิดว่ากลัวแบบโดนแอบถ่ายอะไรแบบนี้ กลัวโดนแฮ็กก็สามารถเลื่อนสวิตช์ปิดได้เลย แล้วก็มีช่องแลนมาให้ 1 ช่อง HDMI 2.1 Power In หรือ DC In ช่องสุดท้ายก็จะเป็นช่อง Headphone หมดแล้วครับประมาณนี้สำหรับการเชื่อมต่อของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะ และก็มาในส่วนสุดท้ายครับ ส่วนสุดท้ายและที่เรารอคอยกันสำหรับเกมเมอร์ก็คือการเล่นเกมมาแหละ เล่นเกมดีไหม เล่นเกมเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกเลยครับว่าตัวนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่าเล่นเกมแบบ Cyberpunk อย่างเงี้ยผมปรับเป็น Full HD แล้วก็ปรับ Preset เป็น Ray Tracing Overdrive ก็คือปรับแบบสุดทุกอย่าง Path Tracing Ray Tracing เปิดหมดเลย แล้ว DLSS เนี่ยผมเปิดเป็นแบบ auto แล้วก็เปิด Frame Generate ด้วย frame rate ที่ได้ครับอยู่ประมาณ 50-60 50-60 เลยนะ เล่นลื่นๆ สบายๆ ก็ต้องบอกได้เลยครับว่าถ้าเล่น Cyberpunk ได้เกมอื่นก็เล่นได้แน่นอน เพราะว่าเกมเนี้ยสุดสุดมากในตลาดตอนนี้ และยิ่ง patch ใหม่ที่อัพมาเนี่ย โอ้โห บอกได้เลยว่าแสงสีนี้อลังการมาก อลังการจริงครับ ถ้าคอมไม่แรงจริงเล่นไม่ได้ อีกเกมหนึ่งที่ผมเอามาทดสอบก็คือ Hogwarts Legacy ตัว Hogwarts เนี่ยผมปรับภาพเป็น Full HD แล้วก็ Preset เนี่ยผมตั้งไปที่ Ultra Ray Tracing ก็เปิด Ultra เหมือนกัน DLSS เนี่ยอยู่ที่ Auto แล้วก็เปิด Frame Generate ด้วย frame rate ที่ได้เนี่ยค่อนข้างน่าประทับใจครับ เพราะว่า frame rate ตอนเล่นเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ประมาณ 70-80 เฟรม frame rate ที่ทำได้เนี่ยค่อนข้างดีมากครับ ผมบอกเลยไม่ว่าเกมอะไรก็เอาอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่า 2 เกมเนี้ยได้ frame rate เกิน 60 พวก CSGO พวก Dota พวกแบบเกมออนไลน์ต่างๆเนี้ยผมพูดได้เลยครับว่าทะลุ 160 เฟรมแน่นอนสบายๆ ส่วนในเรื่องของการตัดต่อการทำงานอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ใช้งานได้ดีนะ ตามสไตล์เลยครับ เพราะว่า CPU ที่ให้มาเนี่ยมันค่อนข้างแรง การตัดต่อใช้ Premiere Pro อย่างเงี้ย การ Playback การข้ามจุดอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างดีเลย ไม่มีการกระตุกอะไรเลย ส่วนของ Blender อย่างเงี้ยโอ้สบายครับ Blender เนี่ยสบายเลย งาน 3D อย่างเงี้ยเอาอยู่ ส่วนเรื่องอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ครับผมทดสอบมาเรียบร้อยแล้ว มันอยู่ประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่ง แบบเต็มร้อยแล้วใช้ยันศูนย์เลยนะ ผมเปิดแสงประมาณ 50%ดู YouTube ยาวๆเลยก็คือ 5 ชั่วโมงครึ่ง ก็ถือว่านานนะ 5 ชั่วโมงครึ่ง ส่วนเรื่องประกันครับ ตัวนี้มีประกันมาให้ 3 ปีด้วยกัน ประกันที่ให้มาเนี่ยเป็น Premium Care ครับ ก็คือเราสามารถติดต่อคุยกับ call center ของเขาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาการใช้งาน อะไรเสียโปรแกรมมีปัญหาเงี้ยเราสามารถติดต่อเข้าศูนย์ได้เลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการทดสอบที่ผมได้ทดสอบไปเนาะก็จัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นโน้ตบุ๊กค่อนข้างจะคุ้มค่าเลย มาถึงตรงนี้ก็น่าจะอยากรู้ราคากันแล้วนะว่าราคามันเท่าไหร่เนาะตัวนี้ครับเริ่มต้นมีราคาอยู่ที่ 33,990 บาทเท่านั้นครับโอ้โห ราคาเบามาก ถ้าเทียบกับตัว Legion เทียบกับตัว Yoga ของเขา บอกเลยครับว่าตัวนี้เหมาะกับนักศึกษาเหมาะกับเด็กมัธยมมากๆ ประสิทธิภาพ รูปร่างหน้าตา ความแข็งแรงเงี้ยมันยังดูดีอยู่ มันไม่ได้แบบว่าดูด้อยกว่า Legion อะไรขนาดนั้นนะ ผมว่ามันแทบจะใกล้กันมากๆ แต่ราคาเนี่ยค่อนข้างห่างสำหรับใครที่อยากได้โน้ตบุ๊กแบบราคาไม่เกิน 35,000 อะไรแบบนี้ผมว่าตัวนี้ก็เหมาะจากประสิทธิภาพจากทุกๆอย่างที่ผมให้ดูไป ผมว่าโอเค ไปหาซื้อกันเถอะถ้าเกิดว่าใครมีงบประมาณนี้นะ ไม่ได้แย่เลยครับ ไม่ได้แย่เลย พิเศษครับตอนนี้ทาง Lenovo มีแคมเปญ Spark Your World เมื่อซื้อเกมมิ่งโน้ตบุ๊กรุ่นที่ใช้ Intel Core Processor ภายในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ถึง 31 ธันวาคม 2566 รับของสัมมนาคุณฟรีไปเลย รุ่นที่มาพร้อมกับ Intel Core i5 Processor และ Intel Core i7 Processor รับฟรีกระเป๋าโน้ตบุ๊กมูลค่า 490 บาท รุ่นที่มาพร้อม Intel Core i9 Processor รับฟรีกระบอกน้ำบอกอุณหภูมิมูลค่า 590 บาท โปรโมชั่นเฉพาะรุ่นที่ร่วมรายการเท่านั้น ของสมนาคุณมีจำนวนจำกัด ก็ประมาณนี้ดีกว่าเนาะสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ ก่อนจะไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ช่อง TechHangout ของเราด้วยนะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้ผมบอสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย